โรงเรียนจังหวัดขออภัยครับโรงเรียนวัดจระเข้ผอมและโรงเรียนบ้านรังนกในตำบลสามง่ามอำเภอรังนกอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรต้องประกาศปิดเรียนชั่วคราวหลังแม่น้ำยมมีระดับน้ำสูงขึ้นและล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชน ส่งนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนครับ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรสรุปสถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ แปด กันยายนพบว่าจังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบจากแม่น้ำน่านแม่น้ำยมล้นตลิ่งและได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากแล้วรวม สิบสอง อำเภอ สี่สิบแปด ตำบล สองร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้านมีชาวบ้านได้รับผลกระทบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนาข้าวและพื้นที่พืชสวนการเกษตรต่างๆเสียหายเกือบ หนึ่งหมื่น ไร่ครับ ล่าสุดระดับน้ำในแม่น้ำยมเริ่มที่จะทรงตัวแล้วส่วนแม่น้ำน่านเริ่มลดลงเฉลี่ยวันละ ห้าถึงหก เซนติเมตรครับ